สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่นกก็จะพาทุกคนนะคะ กินมะขามป้อมนะคะ ทุกคนมะขามป้อมนี่เขาเรียกยอดยาวมหายาเลยนะคะ เป็นยาอย่างดีเลยนะคะแม่นกกินไปวันนี้3ลูกก็แบบระบายอะ ระบายดีมากนะคะ ทุกคน ส่วนหน้าตาก็อยากสวยนะคะ แต่มันไม่ค่อยสวยนะคะ ก็มาร์กหน้าทองนะคะ วันนี้มีคนทักว่านกดอกขึ้นหน้า อุ๊ย อย่าเพิ่งให้ดอกขึ้นหน้าค่ะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าดอกทองไม่เอา <laughs> มาแม่นกจะพากินนะคะ จะพากินมะขามป้อมนะคะแม่นกก็จะนี่นะ แกะใส่แบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำพริกนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกน้ำปลาหวานเนาะ น้ำปลาหวานแบบนี้นะทุกคน เป็นยาอย่างดีนะทุกคน อร่อยค่ะ เสร็จแล้วคราวนี้นะคะ จะบอกว่า มะขามป้อมตัวนี้นะคะ เป็นมะขามป้อมป่านะคะ ทุกคน ไม่มีสารพิษ ไม่มีสารเคมี ไม่มีปุ๋ยนะคะ เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ อยู่ในป่าเลยนะคะ วันนี้พ่อไปเก็บมา ใครอยากได้ก็ต้องรีบทักนะคะ ต้องรีบทักนะ อย่างนี้นะคะ ใครอยากได้นะคะ ใครอยากได้ทักมาได้นะคะ ทุกคนมีไม่เยอะนะ มีเต็มที่ก็คงถุงสองถุงเนาะ <laughs> ใครอยากได้ก็บอกนะทุกคนเนี่ย มะขามป้อมนะคะ มะขามป้อมไม่มีสารพิษนะคะ ไม่ได้ปลูกเองนะ ไปเอามาจากในป่านะคะ ทุกคน จะบอกว่ามันมีประโยชน์หลายอย่างนะคะ มะขามป้อมนะ วิตามินซีสูงนะคะ หน้าตาหน้าทองมากเลยวันนี้ หน้าทองแต่ไม่ดอกทองนะคะ <laughs> นี่นะทุกคน ฟิงฟิงฟิงหยด นี่ค่ะ แล้วก็อร่อยนะ สุดยอด ออกเปรี้ยวๆนะคะ มันหวานตามนะมะขามป้อมนะ นี่นะคะ ใครสนใจก็รีบนะคะ ทุกคนรีบรีบมากเลย ของดีมีประโยชน์ จริงๆก็รอมานานแล้วแม่นกก็จะเก็บไว้กินเหมือนกันนะคะ โอเค ใครสนใจทักแชทนะทุกคน